โอ๊ยต้นไม้เราจะลงไหมเนี่ย โอ๊ยจะลงไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดเรื่องไหนเลย
ค่ะ
เอาแล้วคนไหนโต๊ะ
ค่ะ ขายโต๊ะเหรอ ขายแพงไหมเนี่ย
อย่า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 โต๊ะหนูได้แล้วครู
อินเตอร์ อินเตอร์กับศิลาเล่นกันดีๆลูก
ครูโต๊ะ
ไหนโต๊ะอะไรมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
โต๊ะถือไง
จะเหรอ
หนึ่ง
เล่นกันดีๆ แบ่งกันเล่น เล่นแล้วก็เก็บ
โต๊ะ
ศิลา อินเตอร์หนูหันหลังไป คนละที่ลูกไป
โอ้
โอ้
นี่ไงได้แล้ว
ได้เลยคะ
ครูถ่ายรูปนี่
ค่ะ ถ่ายแล้วค่ะ
อะไรเดอร์ของหนูอะไรเดอร์หนูมีสี่อัน
เออตะไลเดอร์หนูไม่จีอันนะหยอ
หนูอยากรู้ทำบ้านแล้วทำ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 ยูก็มีกี่อัน
<laughs> นิวทำอะไรนิว นิวทำอะไรคะ เออ นิวก็มีกี่อันเลยเหรอ
มีหลายอันเลย
อ่าเล่นกันดีๆนะคะ
ต้นไม้หลายอันเลย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเข้าแถวแล้ว เดี๋ยวก็ช่วยกันเก็บ
ตอนนี้จะตัดหนูก็ดูหนูก็ดู
ให้เล่นอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเข้าแถวแล้ว แล้วก็ช่วยกันเก็บ ศิลา จารึก ฮะ ทำอะไร ทำอะไรคะ
บ้านหนูบ้านหนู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 อยากอยากทำของอันเลยของอันเลย
เล่นจะเล่นอันอื่น อันที่เล่นอยู่ก็ต้องเก็บก่อนค่ะ ไม่ใช่ทิ้งมาเลยค่ะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยก่อน อันนั้นต้องเก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะไปที่อื่นได้ โอเค
ทำไมปานไม่แบ่ง
เอาขึ้นมาใส่ให้เรียบร้อยก่อน เบาๆค่ะ น่ะอินเตอร์
ทำไมปานไม่แบ่งให้หนูด้วย
อันไหนคะไม่แบ่ง เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย คุณครูยังไม่เห็นปานบอกว่าห้ามมาเล่นเลย ไม่เห็นพูด เขายังไม่ได้พูดเลย หนูก็มาเล่นได้ แต่คุณครูบอกว่าให้เก็บอันนู้นให้เรียบร้อยก่อน เก็บเสร็จแล้วถึงมาเล่นอันนี้
อุ้ย
มันห่วงได้ไหมเนี่ย มันเป็นของทุกคน ไม่ใช่ของตัวเองคนเดียว
อุ้ย
แบ่งกันเล่นไม่ใช่ของตัวเองค่ะ ของที่โรงเรียนค่ะ
มาทำให้หนูหน่อยได้ไหม
ก็เล่นด้วยกันค่ะ เล่นได้
ไม่ถึง
พอแล้ว มันสูงเกินไป
เก็บไว้นี่
สูงเกินไป
เออถึงนี่ต้องยาวหรอก
เขาไม่ได้ให้ต่อข้างบนหรอกลูก เขาให้เอาประดิษฐ์ เอาไปประดิษฐ์ไปต่อเป็นรูปอะไรก็ได้ประดิษฐ์เป็นอย่างอื่นไม่ใช่มาต่อสูงอย่างเดียวลูกเออ
เราจะต่อมือ นี่ หนูอยากต่อน้ำอ่ะ
อ่า อันนี้ก๊อกน้ำ เออ มันทำได้ตั้งหลายอย่าง อ่ะ ช่วยกันยก ช่วยรจนายกมาหน่อย
อยากทำน้ำก็ใหญ่ๆ
โอ้โห ก๊อกน้ำอะไรสูงแท้
หนูอยากทำรถน้ำเดี๋ยวนะอย่าแย่ง
มันใช่ก๊อกน้ำเหรอ
อยากไหมรถแล้วก็รถทำรถน้ำนะเออ
แต่ว้าว แต่ว้าว
ของทุกคนเล่นด้วยกันไม่ใช่ว่าของเธอของฉัน
รถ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 น้ำปิดปิดปิดครูก๊อกน้ำ
ค่ะ
หนูทำก๊อกน้ำอยู่
ทำอย่างอื่นเป็นไหมคะ นอกจากก๊อกน้ำอย่างอื่นก็มีนะ ต่ออะไรได้มั่ง
ก็ทำผู้ชายเว้ย
อินเตอร์ระวังมันโดนเพื่อน อินเตอร์ระวังโดนหัวเพื่อนอินเตอร์นั่งลงค่ะ
นิ้วนิ้วก็ทำของไม่ได้
ไม่ใช่ คนอื่นเขาไม่มีที่เล่นไง อินเตอร์มันจะจิ้มหน้าเพื่อนค่ะ เอาวางลงกับพื้น รชนา
แยกก็การอยู่ตรงข้างล่าง
หลายที่เหลือเกินไม่รู้น้ำจะไปออกตรงไหน
ไม่จะไหน สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เหมือนกันไหม
โอ้อินเตอร์ทำกล้องส่องทางไกลเหรอ
ครู กระเป๋า ครูกระเป๋า
โน่มีกล้องส่องทางไกลด้วยนะ
ครูมีกระเป๋าไว้ตรงนี้เว้ย
อืมเหรอ
หนูทำสติ๊กเกอร์นี่ก็ทำสติ๊กเกอร์หนูหนูก็อยากจะทำเหมือนกัน
สะพายได้ไหมเนี่ย หนูทำก็ทำลูก
ดู
อินเตอร์ทำไมไม่นั่งลงดีๆล่ะลูก
ทำน้ำไปได้แล้ว
ลากไปลากมาทำไม
น้ำน้ำมาไหลลงแล้วเพื่อนผู้ชายรู้หลุดเลย น้ำน้ำน้ำหกน้ำลื่นมาแล้ว
น้ำไหลไม่น้ำลื่น เออ น้ำไหลมาแล้ว
วิ่งน้ำไหลมาแล้ว
ต้องเปิดก๊อกด้วยนะ ถ้าไม่เปิดก๊อกมันก็ไม่ไหลนะ
ต้องเปิดก๊อกไปแล้วจะพุ่งไหลอ่ะ
อืม อืม
มันจะพุ่งใช่ไหม
ใช่
บ้านบ้านบ้านของหนูก็มีเหมือนกันเราเปิดก๊อกไปแล้วจะมามืดเลยบ้านเราใกล้ๆมันเปียกไหมไม่มีพูดมาใกล้ๆอ่ะมันเปียกไหม
ค่ะ ค่ะ <laughs> เปียกสิคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนหนูไปเล่นน้ำกันนั่นแหละ เสื้อผ้าเปียกไหมล่ะ เปียก ไปเล่นไม่ได้เดี๋ยวมันเปียก ไม่มีเสื้อผ้า
แต่แต่ว่าเราต้องปิดก่อน
ใช่ เปิดก็เปิดเบาๆ เหมือนเวลาเราล้างหน้าเราแปรงฟันเปิดเบาๆ อย่าเปิดแรง ถ้าเปิดแรงน้ำมันจะพุ่งกระจายแล้วมันก็เปียกเลอะเทอะหมด
แล้วก็เปียกนัดไปหมดเลย
โอ้ก็ต้องหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอีกวุ่นวายอีกหลายเรื่องอีก
หนูเอาลืมมาผ้ามาเนี่ย
ต้องเอามาค่ะ คนละหนึ่งชุดต้องเตรียมมาด้วย เผื่อมันฉุกเฉิน เผื่อเปียก เผื่ออะไรต้องเตรียมเสื้อผ้ามาให้พร้อม
หนูเอาเก็บหนูยาวด้วยไม่
ครับผม
ครูเขาไปเก็บอ่ะ
ฮะ
เขาแบบเก็บอ่ะ
ใครอยากเก็บ อยากเก็บก็เก็บเลย ตัวเข้าแถวแล้วปะ เก็บเลย ช่วยกันเก็บเบาๆ
ตอน
เบาๆ
เราหลุด
ดึงออกให้มันอยู่ในสภาพเดิมก่อนค่ะ
สติ๊กเกอร์เราหลุดเลย
ดึงออกเลยค่ะ
อุ้ยติดย่าหนูจะเป็นก้อน